ถ้าเล็บหนูหนาหนูอย่าปล่อยให้เล็บมันยาวมาก เวลาเล็บที่มันยาวมาก เวลาหนูใส่รองเท้า มันจะทำให้เล็บโดนกด พอโดนกดมากๆ มันก็จะทำให้เล็บ ห่อ ตัดแบบนี้ค่ะ ห้ามตัดตามรูปโค้งนะ อย่าตัดลึก อันนี้ก็เหมือนกัน เจ็บใช่ไหม เจ็บมุมนี้
ใช่
เล็บมันโดนกด เล็บมันโดนกดแล้วข้างใต้รู้สึกว่าเหมือนเคยเจ็บข้างนี้ มุมนี้หนูไม่เจ็บเนาะ
อืมมันสะเทือนเนี่ยผมไม่รู้ว่าเจ็บตรงไหน เมื่อก่อนเคยเจ็บมุมนี้มากๆแล้ว
อือฮึ
มันก็หายไป
แต่ถ้าเกิดเราปล่อยไว้ให้มันยาวโดนกดมากๆมันอักเสบ มันก็จะกลับมาเป็นนะ น้องจะต้องตัดความยาวออก เล็บมันจะได้ไม่ งอกดจนทำให้เราเป็นแผล อันนี้พี่เอ็มต้องตัดออกเยอะนะ เพราะว่า ในซอกนี้มัน เหมือนเป็น เนื้อ กดแล้วยังเจ็บไหม
เจ็บ
เดี๋ยวต้องหลบนิดหน่อยหนึ่งสองหนึ่งออกแล้วมันเป็นผิวหนังอักเสบ
อืม
อืม
ครับ
เป็นไงคะกดอย่างเงี้ย
เออโล่งเลยครับ
อืมก้อนนี้ค่ะ